แต่
สุดยอดโอ
โอ้
ย
อุ้ย
ชนกล้อง
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Santi Review นะครับวันนี้ผมก็อยู่กับ พี่ แนะนำตัว
ช่างกันครับผม
โอ้ช่างกันช่างปืนนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวผมก็วันนี้มาเข้าเรื่องกันนะครับว่าวันนี้ผมจะมาดูพี่การทำงานในการซ่อมของพี่นะครับแล้วก็ผมก็จะช่วยพี่เขาในการซ่อมด้วยนะครับโปรดติดตามรับชมกันนะครับ นี่นะครับวันนี้เราก็จะมา ซ่อม Huawei 2019 นะครับ Huawei Pro ป่ะพี่ตัวนี้
Y7
Y7 Pro นะครับก็เดี๋ยวเราก็จะมาซ่อมแผงวงจรในที่บอร์ดตัวนี้นะครับนี่นะครับตอนนี้ก็คือกำลังซ่อมจอนะครับจอเปิดไม่ติดใช่ไหม
Pro ใช่เครื่องเปิดติดแต่ไม่แสดงผล
โอ้แจ๋วเลยอย่างนี้งานงอกเลยครับ ก็ถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะมาซ่อมกันดูนะครับตอนนี้ผมเช็คใน Data Sheet ในคอมนะครับในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ มีเม็ด IC หายไปหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองเชื่อมต่อกันดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวติดตามรับชมกันนะครับ ก็ตรงที่เห็นนะครับจุดที่พี่กันเขาเอาแหนบลงไปนะครับคือ IC ที่หายไปนะครับไหนเคลียร์ตรงตะกั่วตรงที่หายหน่อยนั่นนะคือจะเป็น2ช่องตรงตะกั่วนี้นะครับที่ IC หายเดี๋ยวเราก็จะมาลองหาตัวแทนใส่ดูนะครับ โอเคครับ
จะวาง
วางไปแล้ว แล้วอะไรเอาปากเป่า
เราใช้ปากเป่า
เป่าฟิวหายเหมือนเดิม
เราใส่ฟักไว้เพื่อยึดไว้ แล้วก็เป่าเข้า
อันนี้ก็วาง IC แล้วนะครับก็ตัวนี้เป็น IC ตัว L นะครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับก็เนี่ยเม็ด จับที่ตัวเม็ดเลยนะครับ นี่เม็ดนี้นะครับที่เพิ่งเปลี่ยนไปครับ แตะหน่อยขยับขยับ เนี่ยเขี่ยตรงนี้ครับเม็ดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ มาทดสอบดูนะครับ แต่
สุดยอดโอ้ย
ชนกล้องผม โอ้ดีใจ
โอ้สุดยอด
นี่ต้อง
บอกแล้วว่าช่างกันทำได้ทุกอย่าง
นี่ตอนแรกมันหาย นี่ไงมันเป็นรอยฉีกเห็นปะแหว่งไปนิดนึงผมเลยเห็น ว่ามันหายไง ถ้าไม่ได้ถ่ายอ่ะไม่เสร็จหรอก
เดี๋ยว ถ้าไม่ได้ช่างอูไม่ได้นะเนี่ย
<laughs> ผมเปลี่ยนมาเป็นยูทูบเบอร์แล้วไงปกติก็ซ่อมมือถืออยู่ แต่ขี้เกียจทำแล้วเบื่อ
รวยแล้ว
รวยอะไรล่ะ <laughs> นั่งทำอย่างอื่นโดนทำอย่างอื่นแล้วช่วงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Santi Review นะครับ ก็เดี๋ยวฝากอะไรให้พี่กันฝากร้านไว้หน่อยเบอร์โทร
เบอร์โทรมือถือนะครับ 087-494-5659 ครับ
ก็สามารถซ่อมอาการอย่างที่เห็นนะครับ วันนี้คลิปนี้ผมก็ ให้ดูนะครับว่าพี่กันสามารถซ่อมจอซ่อมพวกแนวแบบชาร์จไม่เข้าซ่อมจอนะครับเปิดไม่ติดหรืออะไรนะครับ เปลี่ยนจอแล้วก็ยังเปิดไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยอาการที่มันลึกๆลงไปพี่กันก็ยังซ่อมได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็พี่กันก็มีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โปรโมชั่นตอนนี้ก็คือหมายความว่าถ้าคนที่ดู YouTube มาทางช่องผมเนี่ยสามารถที่จะเอาเครื่องมาฝากพี่ซ่อมกับพี่กันได้โดยตรงนะครับ ตามที่เบอร์ที่ขึ้นเลยนะครับ แล้วก็จะได้ลดส่วนลด 20% นะครับ
20% เลยนะ
นะเยอะนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวลองถ้าใครอยากจะลองถามสอบถามเกี่ยวกับราคาค่าซ่อมก่อนที่จะมาหรืออะไรก็โทรมาที่เบอร์ พี่กันได้เลยนะครับ
ใช่โทรมาสอบถามก่อนก็ได้ครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามเราชม เราก็จะทำคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ให้ดูว่าความหลากหลายอาการซ่อมความยากในการซ่อมมีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ